สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ฉลองปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลมีมาตรการออกมานะคะ ว่าห้ามเล่นสาดน้ำสงกรานต์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการสาดน้ำสงกรานต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะสามารถสนุกสนานแล้วก็มีความสุขได้ในช่วงเทศกาลนะคะ ไม่สาดน้ำเราก็สามารถที่จะ มีความสุขสนุกสนาน ไปกับเทศกาลสงกรานต์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราจะแนะนำ ห้า สถานที่นะคะ ที่ไม่สาดน้ำก็สนุกได้ในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สถานที่แรกนะคะ ที่จะแนะนำก็คือการไปเล่นน้ำตกหรือว่าลงไปนอนแช่น้ำตกเย็นๆนะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีน้ำตกให้เลือกมากมายหลายจุดนะคะ เช่น น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรองนะคะ ซึ่งน้ำตกดังกล่าวก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้ หรือว่าท่านใดที่ไม่อยากเล่นน้ำนะคะ ก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะนั่งรับประทานอาหารก็ได้นะคะและนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีที่พักริมน้ำตกที่คอยบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ นอนริมน้ำตกชมวิวบรรยากาศธรรมชาติกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ น้ำตกจังหวัดนครนายกค่ะ ก็สามารถที่จะไปเที่ยวพักผ่อนได้นะคะ สถานที่ที่สองที่จะแนะนำนะคะ ก็คือนครราชสีมา หรือว่าโคราชนะคะ สำหรับที่นี่นะคะก็มีที่เที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปนะคะ นั่นก็คือวังน้ำเขียวค่ะ ที่นี่จะมีอากาศเย็นสบายนะคะ มีความเงียบสงบ มีภูเขาล้อมรอบนะคะ อากาศบริสุทธิ์ ท่านจะได้ชื่นชมกับวิวธรรมชาติที่สวยงาม เหมาะมากๆเลยนะคะ กับการพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีสถานที่ให้ชมวิวเพิ่มเติมนะคะ มีสถานที่ให้ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ ที่นั่นก็คือผาเก็บตะวันนะคะ รวมไปถึงพวกฟาร์มแล้วก็พวกวัดต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้ท่านได้เพลิดเพลินกับการไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ก็สามารถพาครอบครัวไปไปเที่ยวไปพักผ่อนได้เลยนะคะ สำหรับที่นี่ค่ะ วังน้ำเขียวนะคะ นครราชสีมาโคราชค่ะ ต่อไปเป็นสถานที่ที่สามที่จะแนะนำนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถไปเที่ยวชมได้ในช่วง เทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าหน้าแล้งเนี่ยจะต้องไปเที่ยวชมให้ได้นะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีอีกที่หนึ่งเลยนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็คือ สามพัน โบกค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะแก่งหินที่เกิดจากการกัดเซาะในช่วงฤดูน้ำหลาก ซึ่งเมื่อหินเหล่านี้นะคะโดนน้ำกัดเซาะเป็นเวลานานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นแอ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งมีจำนวนมากมายเลยนะคะ และแอ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏให้เห็นในช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะคะ ท่านก็สามารถไปชมความงาม ไปชมความแปลกใหม่ที่น่าทึ่งของหินธรรมชาติที่เกิดจาก ระบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่าสร้างขึ้นมาเองนะคะ มาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่ สามพัน โบก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต่อไปเป็นสถานที่ที่สี่ที่จะแนะนำนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่นิยมชมชอบกิจกรรม adventure ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์ ที่นี่มีอากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความเงียบสงบไม่วุ่นวาย เหมาะกับการพาครอบครัวมาท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงหน้าร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย มีเครื่องเล่นหลายชนิด เช่น การล่องแพเปียก ท่านก็จะได้รับความมัน ความสนุกสนานนะคะ รวมไปถึงได้คลายร้อนไปด้วยเลยค่ะ กิจกรรมล่องแพที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถไปเที่ยวพักผ่อน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีมาตรการห้ามเล่นน้ำนะคะ ก็เป็นการหลีกหนีความวุ่นวาย พาครอบครัวมาพักผ่อนอย่างสงบ แล้วก็ห่างไกลผู้คนห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ สำหรับสถานที่ที่ห้าที่เราจะแนะนำนะคะ เราก็แวะไปภาคใต้กันบ้างค่ะ ขึ้นชื่อว่าทะเลใต้นะคะ ก็แน่นอนว่าจะต้องมีความสวยงาม แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆด้วยค่ะ เกาะไข่จังหวัดชุมพรคือสถานที่ที่เราจะแนะนำในคลิปนี้นะคะ ที่นี่นะคะจะมีหาดทรายสีขาวนวลละเอียด น้ำทะเลจะเป็นสีฟ้าสดใสนะคะ ที่นี่จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายนะคะ เช่น การดำน้ำดูปะการัง หรือว่าจะเป็นกิจกรรมการปีนเขา หรือว่าตกหมึกนะคะ รวมไปถึงการ ดูหอยต่างๆด้วยค่ะ ที่นี่จะมีกิจกรรมเหล่านี้ให้ทำนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ กับการไปพักผ่อนอย่างเงียบสงบ นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีจุดกางเต็นท์ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ สามารถที่จะ นำอุปกรณ์ต่างๆในการพักค้างแรมหรือว่ามากางเต็นท์ได้นะคะ เพื่อที่จะมาชมความงามของธรรมชาติอย่างใกล้ชิดแล้วก็เงียบสงบค่ะ เกาะไข่ชุมพรนะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ละแวกนั้น หรือว่ามีความต้องการที่จะอยากจะไปเที่ยวทะเลใน สถานที่ที่คนไม่พลุกพล่านนะคะ ก็สามารถมาที่เกาะไข่ได้นะคะ ก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถไปเที่ยวพักผ่อนได้ ได้รับความสวยงามแล้วก็ความเงียบสงบอย่างดีมากๆเลยอะค่ะ ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องอาทำนะคะ ก็คือการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมแผนในการเดินทางค่ะ เช่น ในการออกเดินทางไปเที่ยวนะคะ หรือว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนๆก็แล้วแต่นะคะ หากว่าเราจะต้องเดินทางหลายวัน ก็ควรอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมีการตรวจสภาพความพร้อมของรถยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ระดับน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันเครื่องควรจะเปลี่ยนถ่ายหรือยังนะคะ รวมไปถึงการตรวจเช็คลมยางระบบเบรก ระบบไฟ หรือระบบต่างๆของรถยนต์นะคะ รวมไปถึง ล้ออะไหล่ของเรานะคะ จะต้องตรวจดูว่าล้ออะไหล่นั้นอยู่ในสภาพที่จะพร้อมใช้งานได้หรือไม่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมานะคะ และนอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่ควรเตรียมไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกยาสามัญประจำบ้านต่างๆนะคะ ควรจะมีติดรถไปด้วยค่ะ เช่น พวกยาลดไข้หรือว่าเป็นยาแก้ปวดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็จะห้ามลืมเด็ดขาดนะ ห้ามลืมยานะคะ รวมทั้งควรจะมีเบอร์โทร ฉุกเฉินต่างๆติดไว้ในรถนะคะ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แล้วเราไม่รู้ หรือว่าเราไม่มีเบอร์โทรเนี่ยเราจะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความราบรื่นในการเดินทางออกไปเที่ยวหรือว่าไปธุระต่างๆนะคะ เราก็ควรจะมีการเตรียมแผนเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ หรือว่าหากท่านใดไม่ต้องการที่จะออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะทำอาหารกินอยู่ที่บ้านกับครอบครัวก็สามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนกันค่ะ ความสุขนั้นอยู่ที่ใจนะคะ ถ้าหากว่าเราคิดบวกอะไรๆก็เป็นเรื่องที่ดีได้ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า สถานที่นะคะ ที่เราแนะนำไปในคลิปนี้ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านเที่ยวเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุข แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ